จินยอง GOT เซเว่น เคยใช้ชื่อในวงการเดิมว่าจูเนียร์และใช้ตัวย่อว่า เจ อาร์ เดิมทีนะคะ พี่จินยอง GOT เซเว่น ของเรานะคะ ใช้ชื่อในวงการเดิมก็คือจูเนียร์หรือก็ใช้ตัวย่อเป็น เจ อาร์ เนื่องจากชื่อจริงของพี่จินยองเนี่ยมันเป็นชื่อที่ไปซ้ำกับผู้ก่อตั้ง เจ วาย พี ในวันที่ ห้า พฤษภาคมปี สองพันสิบห้า เนี่ย พี่จินยองก็ได้เปลี่ยนจากตัวย่อที่เป็น เจ อาร์ ค่ะ มาใช้จูเนียร์แบบเต็มๆเลยก็คือเนื่องจากว่าแฟนๆ เนี่ยเริ่มสับสนกับชื่อของพี่จินยองก็คือ เจ อาร์ กับ เจ บี ก็คือใช้ตัวย่อของพี่จินยองเป็น เจ อาร์ ใช่ไหม ส่วนของพี่ เจ บี ก็คือตัว เจ บี บางทีแฟนๆ แฟนคลับก็คืออาจจะสับสนเรียกสับสนกันนะ สื่อต่างๆ เนี่ยมักจะถามเกี่ยวกับการออกเสียงที่ถูกต้อง และในวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันสิบหก นะคะ พี่จินยองก็ได้มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการว่าจะกลับมาใช้ชื่อจริงในการแบบเออในวงการเพลงในวงการต่างๆ ก็คือจะกลับมาใช้ชื่อจริงแล้วนะ นั่นก็คือพัคจินยองเพื่อที่แบบเอออยากให้การเปลี่ยนชื่อในครั้งนี้เนี่ยทำให้แบบเอออยากให้เขาดูโตขึ้นอยากอยากให้มีการเปลี่ยนแปลงที่แบบดูโตขึ้นในอีกขั้นหนึ่ง แล้วก็แบบอยากให้แฟนๆคือแบบรู้จักในชื่อจริงๆมากยิ่งขึ้น